เรานี้สามารถที่จะโน้มไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยังอยากแหบเลย เพราะยังผลมันเป็น สัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ